แล้วคุณเคยไหว้ไหว้พระไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า
อืม
ไม่เคย
อ่า
พอบอกคำว่าไม่เคยนะพี่ตอนนั้นประมาณตีหนึ่งกว่า นี่เตียงฮะ
เออ
นี่โต๊ะเครื่องแป้ง
เออ พึ่ง
คือตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยผมเป็นคนที่สัมผัสได้อยู่แล้วแต่บอกใครเนี่ยื
อ
ที่บ้านจะเป็นคนที่แบบไม่ไม่ค่อยเชื่อ
ม ครับ
เพราะว่าพ่อเนี่ยก็จะไม่เจอ
อืม
ส่วนแม่ส่วนแม่เนี่ยจะบางๆ
ครับ
จะเจอบางๆเขาก็แบบเออเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแต่คือทุกครั้งที่เราเล่าไปเขาจะแบบ ผ่านๆอะไรเงี้ย
อื มในแบบผู้ใหญ่
ในแบบผู้ใหญ่ครับ
อ่าเขาก็จะไม่เออออกับเราหรอก
ใช่ครับ
นะครับแล้วกลัวไหมฮะ
กลัวครับ
กลัว
กลัวในประมาณหนึ่งครับแต่ทุกวันนี้ไม่กลัวแล้วนะครับ
อืม ครับ
เพราะว่าเจอเจอจนเจอจนชินมันเหมือนเป็น
เนาะ
เราเจอจนเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติเป็นพลังงานเอาวิทยาเอาวิทยาศาสตร์มาลิงก์กันไปแล้วครับ
อื ม ครับอืม
ผมคิดว่าการการตายของคนมันเหมือนแบบว่าไปแค่ร่างกายแต่ว่า
อืม ครับ
จิตเขายังอยู่ตรงนั้นเลย
อืมแสดงว่าเชื่อเหมือนกันนะ
ใช่
เราก็เชื่อเรื่องของจิตเรื่องของวิญญาณพลังงานอะไรแบบนี้เป็นต้น
ครับ พลังงานพลังงาน
นะครับท่านมาฟังเรื่องประสบการณ์ของจูเนียร์ดีกว่าพร้อมไหมฮะ
ครับ
พร้อมครับ
มาเลย
คือเรื่องนี้มันเริ่มตอนที่ผมเนี่ยมาอยู่กรุงเทพช่วงแรกๆแล้วก็เข้ามหาวิทยาลัยปีหนึ่งครับ
อืม ครับ
ก็อยู่ในคอนโดที่หนึ่งที่แถวรัชดาอโศกรัชดานะครับก็อยู่ห้องสตูดิโอเป็นแบบ
อืม
เปิดห้องเข้ามานะครับประตูเสร็จปุ๊บก็จะเป็น เป็นเตียงแล้วก็ทีวีแล้วก็หน้าต่างเลย
อืมอืม
ใช่ใช่
ก็ก็อยู่ตรงนั้นแหละคือช่วงแรกๆที่อยู่ผมไม่ได้รู้สึกอะไรว่ามันมีอะไรนะฮะแต่ว่าพอผ่านไปประมาณสัก
อืม
สามสี่ เดือนได้ครับผมรู้สึกว่าผมเริ่มฝัน
อืม ครับ
เริ่มฝันฝันถึงคนแก่อยู่ในห้องครัว
อืม
ครับ
เขาก็ทำกับข้าวแล้วหันมามอง
อืม
แล้วก็ผู้หญิงเดินอยู่รอบห้องบ้าง
อืม
ในความฝันนะครับ
อืม
ซึ่ง ในความฝันมันผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะมันเป็นแค่ฝันเราอาจจะคิดมากไป
อืม
แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันเริ่มเริ่มมีบางอย่างมากขึ้นคือมีการมาเป่าหูฮะ
อืม
เป่าหูเหมือนเพื่อนแกล้งอะฮะ
อืม
แล้วให้ตื่นตื่นทุกคืนผมก็ ไม่น่าใช่ละ
อืม
ผมก็โทรคุยกับแม่ประมาณประมาณแบบสี่ห้าทุ่มคุยกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะย้ายห้องละมันมันอยู่ไม่ไหวอะไรเงี้ย
อืม อ่า ตอนนั้นบอกแม่ไปเนี่ยแม่เขาแม่เขาแสดงความเห็นว่าไงบ้างครับ
แม่เขาก็ก็อยู่ไปดิของานเขาไปเลย
อ้าว อืม
คือแบบว่าก็อยู่กับเขาไปเลยอะไรเงี้ยแบบว่า
เออ
ก็ก็เหมือนแบบว่าเราอยู่ก็เป็นมิตรกับเขาไปอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวผมผมรู้สึกว่ามันมันไม่ได้อะผมผมอยู่เองอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยมันสัมผัสได้แล้วมันนอนไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ อื ม ครับ มันไม่สบายใจ
มันไม่สบายใจก็คิดว่าเออเดี๋ยวอีกสัก อีกสักสองสามเดือนขอย้ายออกละกันเพราะมันมีเรื่องสัญญาของคอนโดด้วยก็
อืม
ก็คุยกันเสร็จปุ๊บคืนนั้นแหละฮะ
อืม
ได้ยินเสียงคนหลังจากที่วางสายจากแม่ไปเนี่ยผมก็ ก็เล่นบีบีเสร็จก็ปิดโทรโทรทัศน์ ได้ยินเสียงคนวิ่งบนชั้นบนคือผมเนี่ยอยู่ชั้น
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นตามเลขปกติคือสิบสามครับ
ครับ
อืม
แต่คอนโดเขาตั้งเป็นอ่า
สิบสองเอ
สิบสองเอ
อ่
อืม
ซึ่งห้อง
า
เรียกเอา
ผมเนี่ยมันอยู่ตรงหน้าลิฟต์แล้วก็บันไดพอดีเลย
เฮ้ยตำแหน่งนี้ไม่โอเคนะ
เปิดเปิดปุ๊บแล้วก็เจอเลยคือณตอนตอนที่ซื้ออ่ะเออตอนที่ไปเช่าครับผมไม่ไม่เคยไม่เคยให้ใครมาดูเลยก็คิดว่าเอออยู่อยู่ที่นี่ก็น่าจะโอเคแหละเพราะว่าเด็กบ้านนอกเข้ากรุงเทพอะครับพี่
เออ อืม อืม
กลับมาคืนนั้นนะฮะวิ่งชั้นบนคือชั้นสิบสี่คือมันมีทั้งหมดสิบสี่ชั้นก็ตุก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 
อืม
ไม่เคยวิ่งมาก่อนนะพี่
อืม
ก็ไม่ได้คิดอะไรก็โอเคงั้น ตั้งใจจะหลับอีกทีนึงเพราะอีกวันหนึ่งมีเรียนก็จะหลับ
อืม
พอจะหลับไปทีนี้ ได้ยินเสียงเหมือนเขาเดินลงมาจาก
อืม
ข้างข้างบนห้องเนี่ย
อืม
ลงมาตรงบันได
อืม
ลงมาในตรงบันไดฮะแล้วก็มาเคาะประตู
ประตูห้องเราอ่ะ
อืมอืม
เคาะประตูก่อนครับ สองรอบนะฮะ
อืม
สามทีเคาะสามครั้งแล้วก็เงียบไปแล้วก็เคาะสามครั้งแต่ผมไม่กล้าเข้าไปดูตาแมว
อืม
อืม
เออ
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงหนักขึ้นข้างบนตุ๊ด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 เราวิ่งลงมาเสร็จแล้วเหมือนได้ยินเสียงเปิดประตูแกรก
อืม
หุ้ย
แล้วปิด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเท่านั้นแหละพี่ คือผมเหงื่อแตกไม่ไหวแล้วคือผมไม่ไหวแล้ว
อืม
กำลังจะเหมือนอยากจะพิมพ์หาเพื่อนคือพิมพ์หาเพื่อนอยู่เลยอ่ะ
อ่า
แล้วเหงื่อมันไหลไม่หยุดสักพักหนึ่งแสงจากทีวีอะฮะตอนผมคุมโปงอย่างเงี้ยมันจะเห็นแสงทีวีอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมฮะ
เออ อืม
ผมเห็นโทษนะฮะเป็นเท้า แล้วก็เป็นเหมือนเป็นกระโปรงชายกระโปรง
อืม
สองเก้าฮะ
อืม
ตรงแสงทีวีพี่ แล้วผมแบบคิดในใจตอนนั้นเลยว่า กูตาฝาดแน่ๆหรือในทีวีมันมีหนังผีเปล่าวะหรืออะไรเปล่าวะ
เออ เออเออ
กั้นใจเลยครับพี่แบบไม่ไหวแล้ว เปิดเลย
อืม
พลิกตัวมาเปิดปุ๊บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
ว่างเปล่า
มีแค่ทีวีที่เปิดอยู่
เออ
เปิดไฟยันเช้าเลย อยู่ไม่ได้ เหตุการณ์นั้นก็จบไปแล้วผมก็ไม่ได้ไปถามพระ
อืม
ครับ
ไม่ได้ไปถามอะไรเลยนะฮะไม่ได้ไปถามใครเลย
อืม ครับ
แล้วทีนี้หลังจากนั้นผมก็ย้ายไป คืออยู่ที่เดิมนั่นแหละแต่ก็ย้ายไปอยู่อีกตึกหนึ่ง
อืม
อืม
อืมที่เดียวกันแต่ว่าคนละอาคาร
ซึ่ง ใช่ครับอีกตึกหนึ่งเนี่ยเป็นตึกเป็นห้อง
อืม
one bed ฮะ
อืม
one bed ก็คือเปิดมาเนี่ยจะเป็นห้องนั่งเล่นเสร็จแล้วพออ้อมไปก็จะเป็นห้องนอน
ครับ
อืม
อืม
ต้องไหมฮะ แล้วผมเนี่ยก็โหอยู่ช่วงแรกไม่มีอะไรนะฮะเพราะว่าห้องเดิมผมไม่ได้เอาพระอะไรตั้งเอาไว้เลยฮะ
ครับ
อืม
ห้องนี้เลยจัดเต็มฮะ
ครับ
อืม
<laughs> มีชั้นวางของเอาพระเลี้ยงทั้งหมดเลย
เออ
คือกะอยู่แบบมา ไม่กลัวละอะไรเงี้ยมีพระละ
เออ
ก็อยู่ไปได้ประมาณสักสักประมาณ ปีหนึ่งได้มั้งครับจนมีมีมีอยู่คืนหนึ่งเหมือนผมไปโดนอะไรมาไม่รู้ครับ
อืม อืม
อืม
หลับอยู่ แล้วก็โดน ปลุกด้วยการเรียกว่าจูเนียร์
เดี๋ยวนะเสียงที่ได้ยินนี่คือเสียงผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงเรียก
จูเนียร์
อืม
ในเวลาตีสองสามสิบเก้านาทีครับและเป็นอย่างนั้นอยู่ทุกวันฮะ
อืม
ระยะเวลาประมาณ ผมอยู่คอนโดประมาณสี่ปีครับ
เดี๋ยวนะคือจูเนียร์จำเวลาได้เลยเหรอฮะ
ผมเปิดมาคือโทรศัพท์อยู่ข้างหูผมเนี่ยฮะพอจูเนียร์
เออ
ไอ้เชี่ยตีสองสามสิบเก้า
เออ
เวลาเดิมตลอด
พี่ผมผมผมเจอเรียกอย่างเงี้ยจนผมต้องกินยานอนหลับที่เป็นแก้แพ้ฮะเป็นกระปุกเงี้ย
เออ
หมดกระปุกเลยฮะ
โอ้โหอันตราย
หมายถึงว่าทุกวันทุกๆวัน
อืมอืม
เออ
เพราะว่าเราไม่ไหวแต่การสุขภาพผมแย่ลงเรื่อยๆฮะ
อืม
คือโดนปลุกมันนอนหลับไม่สนิทนะฮะ
ครับ
โทษนะฮะพี่เคยโดนเพื่อนสะกิดเวลาเมาหรือเวลาปลุกให้ตื่นเบาๆไหมฮะ
อืมอืม
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ผมโดนอย่างนั้นนะฮะ วันไหนไม่เรียกก็จะโดนเขย่าตัว
อยู่ได้ยังไงอ่ะ
แล้วผมอยู่คนเดียวฮะ
อยู่ได้ยังไงเป็นปี
ผมอยู่ผมอยู่คนเดียวผมอยู่คนเดียว
อ่า
แล้วก็หลังจากนั้นสักสักปีหนึ่งผมผมมีแฟน
ครับ
ก็เอาแฟนเขาก็ย้ายมาอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แฟนเก่านะครับ
ครับ
<laughs> ย้ายมาอยู่ด้วยแล้วก็เขาอยู่ได้ประมาณสักห้าเดือนมั้งครับผมก็ถามเขาว่าเฮ้ยอยู่ๆก็ลั่นขึ้นมาถามว่าเธอเคยไหว้เจ้าที่ในห้องหรือเปล่า
อืม หมายถึงว่าเขาถามจูเนียร์
เพราะ
อืม
ผมเนี่ยถามเขา
จูเนียร์ถามเขาอืม
เพราะว่าเขามาอยู่กับผมไงครับ
อืม
แล้วเขาเล่าก่อนหน้านี้เขาบอกว่า ปกติแล้วเวลานอนด้วยแล้วเวลาผมออกไปข้างนอก
อืม
ไปเรียนอะไรเงี้ยเขาอยู่เขานึกว่าผมมากลับมาแล้ว
อืม
เหมือนผมอยู่เหมือนมีคนอยู่ในห้องกับเขาตลอดเวลา
อืม
แล้วผมก็เลยทักมาถามเขาว่าแบบเฮ้ย แล้วคุณเคยไหว้ไหว้พระไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า
อืม
ไม่เคย
อ่า
พอบอกคำว่าไม่เคยนะพี่ตอนนั้นประมาณตีหนึ่งกว่า นี่เตียงฮะ
อ่า
นี่โต๊ะเครื่องแป้ง
อ่า เจออะไรอ่ะ
เสียงกวาดของครับ
เออ
กวาดกวาดของจากตรงไหน
โต๊ะเครื่องแป้งฮะ
ตรงโต๊ะเครื่องแป้งอะนะ
ผมก็กอดกันกลมแบบเฮ้ยเสียงอะไรวะ
เออ
ไปเปิดไฟฮะปึ๊บของตกหมดเลยครับ
เฮ้ย
โอ้ย
ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยเธอไหว้เหอะ ไหว้เหอะเขาก็ไหว้ครับ
โอ้
ไหว้แบบว่าเฮ้ยของไม่อยู่ขอขมาแล้วก็
อืม
เนี่ยก็คุยกันทั้งคืนแบบ ไม่ไม่ไม่นอนฮะ
อืม
หลังจากนั้นสัก ประมาณหกเดือนก็เลิกเขา
อืม
ก็เลิกกันแต่ก็ยัง
ครับ
ก็ยังเหตุการณ์เขายังบอกว่าทุกครั้งที่ผมไม่อยู่ก็รู้สึกว่ายังมีคนอยู่ในห้องโดยตลอดอะไรเงี้ย
อืม
หลังจากนั้นไปก็
อ่า
ผมเนี่ยก็อยู่คนเดียวมาโดยตลอดระยะอีกสามปี
อืม ครับ
ทั้งที่นอนเนี่ยก็จะมีอย่างนี้แหละฮะปลุก
อืม
ปลุกให้ตื่นปลุกให้ตื่นแต่มีอยู่หลายๆครั้งที่ผมเนี่ยหลับอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงข้างห้อง
อืม
เขาทะเลาะกัน
เออ
เป็นผัวเมียแบบบนหัวผมเลยผมนอน
ครับ
ตีกันแบบมึงนู้นนี่ทะเลาะกันยิ่งใหญ่แล้วก็
อืม
ทุบแบบทุบ
ครับ
ทุบบนหัวทุบกำแพงบนหัวตุ๊บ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 ผมก็เลยไปถามนิติว่าโทษนะครับพี่ข้างห้องผมสองฝั่งเนี่ยฝั่งตรงข้ามเลยเนี่ย
อืม อืม อืม
มีคนอยู่ไหม
อืม
อืม
ไม่มีครับน้อง
อืม
ไม่มีคนอยู่
เอาแล้วเสียงเสียงนั้นน่ะ
ก็นั่นไงพี่ผมก็เลยว่าอ้าวแล้วกูได้ยินอะไรวะเนี่ยมาจากไหน
เออ ครับ
หลังจากนั้นก็ได้ยินนะพี่ผมก็เลยไปถามอาจารย์นะครับอาจารย์ที่เป็นพระเป็น
อืม
ที่รู้จักสินแสนะครับบอกว่า เอาเลขห้องมาสิเดี๋ยวบวกให้
อืม
หกหนึ่งสี่ทับห้าสี่หนึ่ง
ครับ
หกหนึ่งสี่
ห้าสี่หนึ่งบวกกันได้สิบเป็นเลขที่ผีอยู่ครับ
อืม
อืม
เหรอ อ๋อ
เลขสิบคือเลขผีอยู่เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าก็เป็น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 เจ้าที่ที่อยู่ที่นั่นอยู่แล้ว
ครับ อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่าเคยเจอเจอเป็นแบบ ผู้หญิงที่เจอห้องเก่าเขาบอกเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามผมมา
อืม
โอ้โห
อื
คือผมเนี่ยมีเจ้ากรรมนายเวรติดตามคือผู้หญิงครับ
ม ครับ
เขาบอกว่าชาติที่แล้วเนี่ยผม ไปไปเป็นรักสามเศร้า
เออ
ให้กับ ชีวิตคนอื่นเขาเลยตามมารังควานในชาติ
ครับ
โอ้โ
นี้ฮะ
อื
ห
ม
แบบว่า เขาบอกว่าลองสังเกตดูสิว่าทุกครั้งที่เราเลิกลากับแฟนเนี่ย
อืม
เราไม่ได้เลิกแบบว่าเฮ้ยจากกันด้วยดีหรือว่าเราหมดรักกันแล้ว
อืม
แต่เลิกด้วยเพราะว่ามือที่สามตลอดเลยผมก็มานั่งนึกเอ้ยมันใช่ว่ะ
อืมอืม ครับ
มันใช่หมดเลยฮะ
เออ
คือมือมีมือที่สามตลอดเลย
ครับอืม
ผมก็เลยถามว่าทำไมผมผมเห็นบ่อย
อืม
แล้วเขาก็ให้บทสวดมาให้ผมคือเป็นกระดาษแผ่นเล็กๆให้สวดให้ครบเจ็ดวัน
อืม
พอสวดเสร็จแล้วเนี่ยก็ ให้เผาแล้วก็เทน้ำแล้วกินให้หมด
อืม
อืม
เขาบอกว่าถ้ากินไม่หมดเนี่ยก็จะเป็นการเบิกเนตรเราไปตลอด
อ๋อคือจะได้เห็นอย่างนี้แบบนี้เหรอ
ใช่คือมันจะแรงขึ้นเพราะผมเนี่ยเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
เขาบอกว่าจะเห็นขึ้นเรื่อยๆผมก็ ปรากฏว่าผมเป็นคนสะเพร่าครับเป็นวัยรุ่นผมสวดได้แค่หกวัน
อืม อ่า
โอ้โห
ลืมสวดไปวันหนึ่ง
เหลืออีก
ครับ
แต่ก็กินแล้วก็เขาแล้วก็เลยโทรไปถามอาจารย์ครับผมสวดไปแค่หกวันเนี่ยผมลืมไปวันหนึ่งครับ
วันเดียว
อ่า
เป็นไรไหมก็ไม่เป็นไรก็อยู่กับมันนั่นแหละ
เอาอยู่อยู่กับมันคือหมายถึงว่าอยู่กับผีอยู่วิญญาณนี่นะฮะ
คือถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเขาก็ไม่ทำอะไรเราเขาก็พูดในแง่ดีแบบนี้เพราะว่ามันเหมือนแบบว่ามันไม่ทันแล้วใน
อ่า
อืม
ระยะเวลาที่ที่เขาให้เราทำทำอ่ะมันก็ไม่ทันแล้ว
ไม่แล้วไม่สามารถไปไปไปสวดอีกครั้งได้อะฮะ
ไม่ได้ครับ
เออ
ไม่ได้แล้วก็เผาแล้วไง
เขาบอกว่ามันเป็นช่วงเป็นช่วงมันมีเวลาเขาบอก
ก็เผาไป
เหรอ
เป็นช่วงระยะเวลาของมัน
แล้วใช่ ใช่
ที่ต้องปิดเนตรของเราให้ทันตอนนั้น
อื ม
เลยไปแล้วไง
อ๋อ
มันเลยมันเลยช่วงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
น้องก็เลยไปหนึ่งวัน
อืม
ครับ
ถ้างั้นพี่ถามเลยก็แล้วกัน
ครับ
เอาจริงๆนะ
อืม
ไม่ต้องโกหก
ครับ
ในห้องเนี้ยในในเนี้ยคิดว่ามีไหม เอาความรู้สึกนะเห็นไม่เห็นไม่รู้อ่ะ
อันนี้ผมไม่ขอพูดดีกว่าครับไม่พูดไม่พูดดีกว่าครับ
เห็นไหม
ไม่ไม่บอกพี่ก็ขยี้ถามอยู่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
<laughs> ไม่พูด
ผมจับสังเกตเขาได้อย่างหนึ่งพี่ป๋อง ทุกครั้งที่มีคนพวกนี้มาที่บอกว่ามีเซนส์มาเขาจะมองไปทางซ้ายมือ
เออ
จูเนียร์ก็มองไปทางซ้ายมือเหมือนกัน
เหรอ
แล้วจูเนียร์ไม่พูด
อืม
ถูกป่ะ
ตอนแรกอะเล่าผมก็ไม่เห็นแล้วครับเอ้ยตอนตอนตอนที่ไม่เล่าพี่ทีมงานก็ถามว่าเห็นไหมไม่เห็นไหมผมก็ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าไม่
อ่า
ไม่สัมผัสอะไรเงี้ย
อืม
แต่เล่าสักพักก็พอพี่ถามอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าใช่นะมีนะ
เห็นด้วยตาเนื้อ
ครับผม
เห็นจริงๆ
เขา
ครับ
เขาโกรธหรือไม่โกรธ
ไม่ไม่ปกตินะ
เขาเขายืนดู
ครับผม
เขายืนดูเขามากี่โทษนะเขามากี่ตนนะ
ต้นเดียวครับต้นเดียวครับ
ผู้ชายผู้หญิง
สำหรับผมก็ผู้หญิงครับ
อืมโอเคเพราะว่ากำลังจะเช็คสถิตินิดนึงเพราะว่าที่ผ่านมา
อืม
ใช่พี่
ส่วนมากคนที่มาตรงนี้แล้วเป็นคนที่มีเซนส์
ครับ
ก็มักจะบอกว่าเป็นเป็นผู้หญิง
ถูก
ผู้หญิง
อ่ะโอเค
ต้องเออผู้หญิง
เป็นผู้หญิงแล้วที่ที่เห็นจูเนียร์ที่เห็นคือเป็นผู้หญิงมาตนเดียว
ครับ
แล้วแต่งตัวยังไงครับอ่ะ
ชุดขาวครับ
ชุดขาว
ครับ
อ่าตอนนี้ก็หันมามองพวกเราอยู่ป่ะฮะ
<laughs> ไม่อยู่แล้วครับพี่
ไม่อยู่คือไปแล้ว
ครับครับ
นะครับไม่ได้มโนไม่ได้สร้างจินตนาการไม่ได้สร้างภาพขึ้นมา
อืม เออ
เอง
เออ
ผมคงอยู่ศรีธัญญาครับถ้าเกิดผมสร้างขึ้นมาเอง
เออ